นวัตกรรมของเราเนี่ยมันกระตุ้นเม็ดเลือดขาว CD4 คือ TH1 และ TH17 มันจะร่วมกันไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่ง คือเซลล์ทีพิฆาตซึ่งเรียกว่า Killer T cell นะครับที่ทำให้สุขภาพดีขึ้นจนกระทั่งปัจจุบันนี้มาดูว่า Killer T cell หรือเซลล์ทีพิฆาตทำงานยังไงนะครับเรามี Killer T cell มาแล้วนะครับเข้าไปในกระแสเลือดของเรานะครับดูว่าเซลล์ไหนที่ผิดปกติ ถ้าเซลล์ที่เป็นปกติตำหนิไม่มีก็จากกันไป แต่ถ้าไปเจอเซลล์ที่ติดเชื้อเข้าเพราะเขาจะเกาะติดอยู่กับเซลล์ติดเชื้อนั้น ตัวมันเองก็เริ่มทำงานทันที เจาะรูที่พื้นผิวของเซลล์ที่ติดเชื้อนั้นนะครับด้วย perforin พอเจาะเสร็จเซลล์ทีพิฆาตก็พ่นสาร granzyme granzyme นี่คือสารสลายย่อยโปรตีน เข้าไปข้างในเซลล์ที่ติดเชื้อ เซลล์ที่ติดเชื้อซึ่งเป็นโปรตีนก็สลายไป เชื้อไวรัสที่อยู่ข้างใน เชื้อ HIV ที่อยู่ข้างในก็เป็นโปรตีนเหมือนกัน ก็สลายไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้น Killer T cell หรือเซลล์ทีพิฆาตฆ่าเชื้อ HIV เป็นจุนไปเลย เมื่อ Killer T cell เกิด เมื่อเกิดขึ้นแล้ว มันจะจัดการกับไวรัสจนกระทั่งหมดไป ไวรัสหมดไปแล้ว Killer T cell ก็บอกโอ้ไม่ต้องอยู่เยอะหรอกฝ่อไปบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ก็ยังด้วยสาเหตุที่มันเป็นเซลล์ที่มีความจำอยู่นะแล้วก็มีศักยภาพอยู่นานด้วย ก็เพิ่มจำนวนตัวเองได้ด้วยนะครับ ก็สามารถปกป้องการติดเชื้อได้ แล้วก็เป็นหลักการเกิดวัคซีนนั่นเอง
ด้วยกลไกเดียวกัน Killer T cell หรือเซลล์ทีพิฆาต ก็ย่อยสลายเซลล์มะเร็ง และเซลล์ติดเชื้ออื่นๆ ด้วยประสิทธิภาพสูงได้ด้วย